อัปเดตแล้วนะครับสำหรับ Toilet Tower Defense episode ที่ 18 part 2 อัปเดตนี้นะครับเป็นอัปเดตที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาไปเทียบกับอัปเดตของคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอัปเดตนี้มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้าง อย่างแรกเลยนะครับก็คือตัวละครใหม่นะสำหรับตัวละครใหม่นะครับจะมีชื่อว่า Green Laser Cameraman ตัวนี้นะครับเป็นตัวระดับ Exclusive นะสามารถซื้อได้ในช็อปเลยนะครับซึ่งจะสนนราคาอยู่ที่ 299 Robux นะสำหรับ stat ภายนอกจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวภายในเราต้องไปดูกันอีกทีนะว่ามันเนี่ยจะโหดหรือเปล่าสำหรับใครที่อยากดูรีวิวตัวนี้เดี๋ยวผมจะทำรีวิวไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถข้ามไปดูได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะคั่นคลิปไว้ให้ด้วยนะครับโอเคต่อไปนะครับก็คือ Toilet มาใหม่นะสำหรับ Toilet ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่จะมีมาทั้งหมด 6 ตัวนะครับซึ่งผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีตัวที่แบบว่ามีความสามารถเด่นๆอยู่ 2 ตัวนะนั่นก็คือ Forklift Toilet กับ Builder Toilet นะครับ2ตัวนี้นะครับจะสามารถใช้แขนของมันเนี่ยคีบ Toilet ตัวอื่นให้มากับมันได้นะครับสำหรับเลือดถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดเนี่ยตัวหนึ่งเนี่ยเลือดจะอยู่ที่ 400,000 นะครับส่วนอีกตัวเลือดอยู่ที่ 800,000 นะครับประมาณนี้นะซึ่งเป็นความสามารถที่แปลกใหม่ดีนะก็ต้องมาดูนะครับว่ามันจะสร้าง Impact ให้กับโหมด Nightmare ได้ขนาดไหนนะสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหัวข้อต่อไปกันเลยนะครับต่อไปนะครับก็คือด่านใหม่นั่นเองนะสำหรับด่านใหม่นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับชื่อว่า Toilet Lab นั่นเองสำหรับด่านนี้นะครับผมไปลองมาแล้วนะครับรอบหนึ่งความยากระดับ Nightmare นะครับคือผมคิดว่ามันยังเทียบกับ map Toilet HQ กับ Palm Paradise ไม่ได้นะครับ2 map นี้เนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับด่านนี้นะครับมันจะเป็นทางโค้งตอนเริ่มต้นนะแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นทางยาวไปเลยนะครับซึ่งทางวนเนี่ยมันน้อยทำให้เราเนี่ยรีด DPS ได้ไม่สุดนั่นเองสำหรับใครเนี่ยที่อยากจะฟาร์มเหรียญเนี่ยไป Toilet HQ ดีกว่านะครับอย่าเล่นเลยนะด่านนี้ <laughs> อันนี้ถือว่าเตือนแล้วนะครับแต่อนาคตไม่แน่นะครับเขาอาจจะเปลี่ยนทางเดินได้นะแบบว่าเคสเดียวกับ Turkey Town นะตอนนั้นเนี่ย Turkey Town นะครับมีคนมาบ่นเยอะนะครับว่าด่านเนี่ยมันแคบเกินนะครับผู้สร้างเขาก็เลยเปลี่ยนทางเดินใหม่หมดเลยนะครับเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมก็บอกอะไรไม่ได้นะแต่จริงๆก็อยากให้ปรับทางใหม่อยู่สำหรับอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครใหม่กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวละครใหม่เจ้า Green Laser Cameraman จะโหดขนาดไหนมาเดี๋ยวเรามารีวิวเจ้า Green Laser Cameraman กันนะครับสำหรับ Green Laser Cameraman ค่าวางเริ่มต้นจะอยู่ที่150นะวางไปนะครับพอวางไปแล้ว damage อยู่ที่150วง20ความเร็วในการโจมตี 0.5 วิเอฟเฟกต์การโจมตีจะเป็นการยิงลำแสงสีเขียวๆออกไปนะครับแล้วก็จะทำการ slow ศัตรู 50% ตั้งแต่ขั้นวางเลยนะถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับวางถูก DPS ดีแต่ก็ไม่ได้ดีจนเกินไปนะอยู่ในขั้นที่โอเคแล้วกันสำหรับตัวนี้อัพขั้นแรกนะครับใช้250นะอัพไป พอเราอัพเขาขึ้นเลเวล2นะครับ เขาจะมีเกาะบริเวณแขนขึ้นมานะครับ ซึ่งไอเกาะตรงเนี้ยสามารถทำให้ Green Laser Cameraman กัน stun ได้ประมาณ ทีถึง 2 ทีโดยประมาณนะครับ ประมาณครั้งหนึ่ง2ครั้งนะ ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะครับ และตอนนี้นะครับ damage ของเขาจะอยู่ที่ 300 วง 25 ความเร็วในการโจมตี 0.4 วิ อัพขั้นต่อไปใช้ 600 นะครับ อัพไป ปึ๊บ พออัพแล้วนะครับ damage เป็น 400 นะ วง 30 ความเร็วในการโจมตี 0.25 วิถือว่า stat โอเคนะ แล้วก็ไม่ได้อัพแพงเกินไปนะครับ อัพขั้นต่อไปเลยละกันใช้ 1,500 นะครับ อัพไปปุ๊บ damage เป็น 600 นะครับ วง 35 ความเร็วในการโจมตี 0.2 วินะครับ นี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าไอตัวเนี้ยมันตีมั่วนะครับ คือผม set target เป็น first นะครับ แต่ว่ามันตีแบบมั่วจัดเลยนะเนี่ยเห็นปะคือตัวเนี้ยเดินนำมาแล้วนะครับ มันยังตีไอ้บอส toilet อยู่เลยนะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่มันเป็นไปได้สูงนะครับที่มันเนี่ยจะเป็น bug ของเกมนะ ถ้าแบบว่าเขาเซตให้มันตีแบบนี้จริงๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไม่มีคนเล่นนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับอ่ะอัพขั้นต่อไปเลยละกันใช้ 4,000 ปึ๊บพออัพแล้วนะครับ damage เป็น 1,800 วง 40 ความเร็วในการโจมตี 0.2 วินะครับ stat ขั้นสุดท้ายถือว่าโอเคนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกไปนะคือตัวนี้นะครับมันตีมั่วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลย เนี่ยเห็นปะมันตีมั่วนะครับ คือผม target เป็น first นะคุณผู้ชมเห็นไหมคือผมปรับเป็น first นะ แต่ว่ามันไปตีตัวข้างหลังนะครับ คือผมไม่รู้ว่าเขาวัดจากอะไรนะครับ เห็นปะเห็นปะตีมั่วจัดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็น bug จริงเนี่ยเขาควรจะรีบแก้นะครับ ไม่ควรจะปล่อยไว้นานนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเหมือนผู้สร้างนะครับเขาบอกว่าสามารถวางได้สูงสุด 4 ตัวนะครับ วางไปปึ๊บปึ๊บ วางได้ 4 ตัวจริงๆด้วยนะครับเอาไปตันให้หมดเลยละกัน ตัวนี้ DPS ตัวละ 9,000 นะ skip ไป DPS ตัวละ 9,000 บอกเลยว่ายิงหมดไม่สนลูกใครจังหวะนี้ คือไอ้ยิงหมดนี่คือตีมั่วนะ <laughs> ผมว่า Green Laser Cameraman เนี่ย น่าเอาไปเทียบกับ TV Woman นะ เพราะว่า TV Woman เนี่ยสามารถ slow toilet ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า TV Woman เนี่ยจะเป็นแบบ LE นะครับ แล้วก็วงของ TV Woman เนี่ยจะค่อนข้างที่จะแคบมากๆนะครับ น่าเทียบ น่าเทียบนะ ตัว 99 Robux vs ตัว 299 Robux <laughs> เสียดายนะตานี้ผมไม่ได้เอา TV Woman มา ถ้าเอามาน่าจะดีกว่านี้ อ่ะตอนนี้ wave 30 แล้วนะครับ คือตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอามาเป็น main DPS ผมคิดว่าไม่น่าไหวนะ เพราะว่ามันตีมั่วนะครับ แบบตีแบบ random เลยนะ เนี่ย คือผม target first นะ มันไม่ตีตัวข้างหน้านะครับ คือมันตีมั่วนะครับ ไม่แนะนำละกันสำหรับคนที่จะมาเป็น main DPS แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเอามาเป็น support เอาไว้ slow ก็ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็มีประมาณนี้ละกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ตัวหลุดอีก <laughs> ด้วยความที่มันตีมั่วก็เป็นอย่างนี้แหละ ขออนุญาตอธิบายข้อมูลเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เกมเนี่ยจะอัปเดต episode ที่ 18 part 2 มาเนี่ย ผู้สร้างนะครับเขา spoil ว่าเจ้า Green Laser Cameraman เนี่ยจะสามารถ slow Toilet ได้ถึง 75%เลยนะครับ แต่พอมาถึงวันอัปเดตจริง หรือก็คือวันนี้เนี่ยใน Discord เขากลับบอกว่ามันสามารถ slow Toilet ได้แค่ 50%เท่านั้นนะครับ อันนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจนะว่าทำไมเขาถึง nerf เจ้า Green Laser Cameraman นะครับ แต่ในเมื่อเขาบอก 50%มันก็คือ 50%นะครับ เราทำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับด่านใหม่นะ Toilet Lab เนี่ย ส่วนตัวแล้วนะครับ ผมอยากให้มันทำใหม่มากเลยนะ เพราะว่าถ้าเทียบกับ Palm Paradise หรือ Toilet HQ เนี่ย 2 ด่านนี้ดีกว่าเยอะเลยนะครับ คืออยากให้ทำใหม่แบบไอตอน Turkey Town เลยอะคือถ้าทำแบบตอนนั้นได้คือดีมากนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเนี่ยจะแบบปรับปรุงทางเดินหรือว่าทำให้ด่านมันดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ในอนาคตก็ผมก็แค่หวังนะครับ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเพิ่มเติมที่ผมเนี่ยอยากจะอธิบายนะ ผู้ชมคิดเห็นยังไงกับอัปเดตนี้กันบ้างครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ ถ้าเทียบกับอีเวนต์คริสต์มาสนะครับ ผม happy กว่าเยอะเลยอ่ะก็ขอบคุณคนครับดูเช่นเคยสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม หวังว่าอัปเดต New Year จะดี